ผมชื่ออาจารย์สุทธิณัฏฐ์ สุนทรกลัม ภาควิชาเกษตรและทรัพยากร คณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรพืชศาสตร์ มีความเชี่ยวชาญทางด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช แล้วก็อนุกรมวิธานพืชในสกุลกระเจียว วันนี้เราก็จะมาดูพืชที่เพิ่งรายงานค้นพบคือบุศรินทร์ซึ่งผมเป็นผู้รายงานการค้นพบ โดยบุศรินเนี่ยที่มาของชื่อก็จะมาจากตัวใบประดับของช่อดอกที่มีสีเขียวนะครับซ้อนกันหลายชั้นคล้ายกับดอกบัว ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าบุศรินซึ่งมีความหมายว่าดอกบัวของพระอินทร์วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะครับวันนี้เราจะมาดูสำรวจเกี่ยวกับพืชที่ขึ้นในช่วงต้นฤดูฝน บริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นถิ่นที่อยู่ของบุศรินนะครับซึ่งเป็นพืชในสกุลกระเจียวชนิดที่เพิ่งรายงานการค้นพบไปเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วนะครับในสภาพแวดล้อมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าเป็นแปลงนานะครับที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับจะเป็นป่าละเมาะที่เราไปเดินดูในพื้นที่กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้วยลักษณะของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่น้ำท่วมถึงของบริเวณลุ่มน้ำอูนเมื่อมีฤดูน้ำหลากน้ำที่หลากลงมาเนี่ยก็จะพัดพาเอาพวกธาตุอาหารจากบนบกเนี่ยลงมาด้วยไหลไปตามลำน้ำนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณนี้จึงเป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหารนะครับทำให้ บุศรินเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับในบริเวณที่เป็นริมของลำน้ำอูนซึ่งเราจะเห็นว่ารอบๆของแนวตลิ่งของลำน้ำอูนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของป่าบุงป่าทามนะครับสลับกับป่าไผ่พืชนะครับพวกใบไผ่พวกสารอินทรีย์ต่างๆเนี่ยก็จะมีการทับถมกันบริเวณริมตลิ่งของลำน้ำอูนเนี่ยค่อนข้างมากทำให้เป็นถิ่นที่อยู่ที่เหมาะสมสำหรับบุศรินบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างโล่งนะครับแสงแดดส่องถึงก็จะสังเกตว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งหญ้าถ้าเป็นในฤดูฝนนะครับบริเวณนี้ก็จะค่อนข้างชื้นแฉะจะเห็นว่าบุศรินนะครับจะขึ้นอยู่ตามพื้นประชากรที่เขาขึ้นในบริเวณที่โล่งเขาก็จะมีลักษณะของช่อดอกโผล่ขึ้นมาก่อนส่วนของต้นก็จะเห็นว่าช่อเนี่ยจะค่อนข้างสั้นและเดี๋ยวก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เติบโตในที่ที่ร่มกว่าพวกนี้ก็จะก้านช่อดอกยาวกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวลักษณะดอกของตัวบุศรินนะครับช่อดอกของบุศรินก็ดอกก็จะมีลักษณะสีขาวเหมือนโผล่ขึ้นมาจากดินตัวส่วนบริเวณกลีบปากเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีแต้มสีเหลืองอยู่นะครับซึ่งแต้มเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยบอกแมลงนะครับว่าเป็นเหมือนรันเวย์ให้แมลงเนี่ยมุดเข้าไปเพื่อที่จะผสมเกสรแล้วก็ลักษณะเด่นของบุศรินอีกอย่างหนึ่งก็คือ บริเวณที่เป็นใบประดับที่เป็นส่วนประกอบของช่อดอกในบุษรินเนี่ยจะมีมากกว่า 2 ใบ อย่างช่อนี้ก็คือมีประมาณสัก 7 ใบได้ ซึ่งเป็นลักษณะที่โดดเด่นของบุษริน แต่เดิมเนี่ยบุษรินเนี่ยจะถูกจัดอยู่ในสกุลของว่านเพชรน้อย ซึ่งว่านเพชรน้อยเนี่ยเราก็พบทั่วไปในภาคอีสานและก็ภาคเหนือ แต่ว่าใบประดับเนี่ยจะมีเพียง 2 ใบเท่านั้น ตัวใบประดับสีเขียวนะครับที่มีลักษณะคล้ายๆกับดอกบัวเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของชื่อบุษรินนะครับ จริงๆผมว่าดอกมันกินได้นะ ลักษณะใบของบุษรินนะครับ ก็จะเป็นใบที่ค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็ยาวนะครับ คล้ายๆกับใบหญ้า จึงทำให้เวลาถ้าเรามองไกลๆเนี่ยเราอาจจะสังเกตเห็นยากนิดนึง แต่ที่ถ้าเรามาดูลักษณะของตัวช่อดอกนะครับ ที่เมื่อกี้พูดไปว่าตัวใบประดับเนี่ยครับมันมีมากกว่า 2 ใบ อย่างช่อนี้เนี่ยดอกเขาหมดไปแล้ว เราก็จะเห็นลักษณะของตัวใบประดับเนี่ยกับช่อดอกเนี่ยค่อนข้างชัดเจน ที่เราตั้งชื่อว่าบุษรินเนี่ยเพราะว่าตัวช่อดอกเนี่ยเขาคล้ายๆกับดอกบัวนะครับ แล้วก็มีสีเขียวนะครับ เราก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นดอกบัวของพระอินทร์ อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวส่วนของ เหง้านะครับ หรือว่าไรโซมของตัว บุษรินนะครับ ก็จะเห็นว่ารูปร่างเนี่ยจะเป็นรูปร่างคล้ายๆหยดน้ำแล้วก็เวลามันแตกแขนงเหง้าแขนงนะครับ มันก็จะฟอร์มเหง้าสร้างเหง้าใหม่ต่อไปข้างๆไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นกระจุกเหง้านะครับ แล้วก็บริเวณที่เป็นส่วนของรากเนี่ยเมื่อ ครบ 1 ฤดูกาลก็คือ 1 ปีเนี่ยมันก็จะมีการสร้างตัวตุ้มสะสมอาหาร คล้ายๆกับในพวกกระชาย แล้วเมื่อเวลาต้นเนี่ยเข้าสู่ฤดูแล้ง ต้นก็จะมีการพักตัวก็จะยุบไป ปีถัดไปนะครับ เข้าสู่ฤดูฝนมันจะงอกขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็จะใช้อาหารจากตัว รากสะสมอาหารเนี่ยครับขึ้นไปใช้ก่อน เพื่อที่จะเลี้ยงตัว หน่อใหม่ที่จะแทงขึ้นมา ส่วนรากใหม่ที่ออกมาจากหน่อใหม่เนี่ยก็จะเป็นรากลักษณะคล้ายๆกับรากต้นไม้ทั่วไปปกติ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการฟอร์มตัวตุ้มสะสมอาหารเนี่ยบริเวณส่วนปลายนะครับ ถ้าเป็นในธรรมชาตินะครับ ตัวบุษรินเนี่ยเขาจะขยายพันธุ์ด้วย 2 วิธีนะครับ ก็คือการ แตก เหง้าแขนงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นกอนะครับแต่อีกวิธีหนึ่งก็คือ จะมี บุษรินเนี่ยสามารถสร้างเมล็ดได้นะครับ ก็คือเกิดจากการผสมเกสร นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเมล็ดของบุษรินเนี่ยจะมีการกระจายพันธุ์จากมด ถ้าเราดูในตัวสันฐานของเมล็ดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเยื่อหุ้มเมล็ดอยู่นะครับ เป็นเยื่อบางๆสีขาวๆเป็นริ้วๆ เยื่อพวกนี้เนี่ยเราสันนิษฐานว่ามันช่วยในการกระจายพันธุ์ได้ 2 แบบ แบบแรกก็คือการสร้างกลิ่น มาล่อให้มดเนี่ยมา แบกเอาเมล็ดเนี่ยออกไป แต่พอถึงระยะเวลาหนึ่งกลิ่นพวกนี้ก็จะหมดไปนะครับ มดก็จะปล่อยเมล็ดทิ้งไว้ตามจุดต่างๆ คือมดไม่ได้เอาไปกินนะครับ ก็คือเหมือนพืชเนี่ยหลอกใช้แมลงกับอีกวิธีหนึ่งก็คือการที่มันมีริ้วเป็นการช่วยเพิ่มความสามารถในการลอยน้ำได้ของเมล็ด เมื่อมีน้ำหลากเนี่ยมันก็จะพัดพาเอาเมล็ดเนี่ยลอยไปในระยะที่มันไกลขึ้นได้ อันนี้ก็จะเป็นกลไกในการขยายพันธุ์ตามธรรมชาติของบุศริน แต่ในปัจจุบันเนี่ยทางคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร ก็มีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับบุศรินได้แล้วนะครับในห้องปฏิบัติการ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะช่วยการันตีนะครับว่า พันธุ์ของบุศรินเนี่ยก็จะไม่สูญหายไปแน่นอน สำหรับการใช้ประโยชน์นะครับกับบุศรินเนี่ย คือจากที่สอบถาม คนในพื้นที่นะครับก็ยังไม่ได้มีการใช้ประโยชน์ในทั้งการเอาไปใช้บริโภค แต่ว่าเราเนี่ยได้ทำการศึกษาเรื่องของสารนะครับที่อยู่ในเหง้าของบุศรินเนี่ยเราก็พบว่ามันก็มีสารที่มีศักยภาพนะครับมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระอยู่ครับซึ่งก็อาจจะสามารถใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต ก็จากที่ให้ข้อมูลไปเบื้องต้นลักษณะนะครับของบุศรินที่ขึ้นอยู่ในธรรมชาติ แล้วก็พวกการใช้ประโยชน์ จะเห็นได้ว่าแม้ขนาดพื้นที่เล็กๆ ในจังหวัดนครพนมเนี่ยหรือในภาคอีสานเนี่ยเราก็ยังเจอสิ่งมีชีวิต หรือเจอพืชชนิดใหม่ๆได้ อยากจะฝากเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์นะครับถิ่นที่อยู่ของพันธุ์พืชและก็พันธุ์สัตว์ ซึ่งบางทีเราอาจจะเห็นว่ามันอาจจะเป็นพื้นที่ที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์เป็นพื้นที่เล็ก ๆ แต่ก็เราก็ยังสามารถเจอสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ได้ ก็เป็นข้อยืนยันว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีความหลากหลายทางทรัพยากรธรรมชาตินะครับ โดยเฉพาะเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง ภาคอีสานเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งยังเป็นความลับที่ยังรอการค้นพบอยู่อีกมาก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร มีความยินดีและก็มีความภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยให้ประเทศไทยเนี่ยมีข้อมูลความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ รวมถึงส่งเสริมเรื่องของการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน แล้วก็ความเป็นกลางทางคาร์บอน ซึ่งเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์